ในตัวอย่างที่แล้วเราวัดสัญญาณสมองมาจากแมวตัวหนึ่ง โดยที่เราก็โชว์ stimulus ต่างๆ ในตัวอย่างนี้เรามาลองดูว่าถ้าเราลองเปลี่ยน stimulus ให้มี contrast ที่แตกต่างกันไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น สมมติว่าข้อมูลที่เราเก็บมา contrast ที่ 1 เราได้ spike train ที่หน้าตาแบบนี้ contrast ที่ 2 spike train หน้าตาแบบนี้ contrast สุดท้าย spike train หน้าตาแบบนี้ เราก็อาจจะเห็นได้คร่าวๆว่าตัว spike train เนี่ยยิ่ง contrast เยอะ มันก็จะมี spike เยอะมากมาย เราก็อาจจะลองมานับดูและสรุปเป็นข้อมูลในคอลัมน์ที่ 3 นี้ครับ เป็น 2 เป็น 9 เป็น 18 จากข้อมูลตรงนี้เนี่ย เราสามารถมาสรุปอยู่ในกราฟก็ได้ สมมติเราให้แกน x เป็น normalized contrast แกน y เป็น spike count เราเอาจุดแต่ละจุดมาพลอตดู contrast ที่ 1 normalized contrast เป็นแบบนี้ spike count เป็นแบบนี้ จุดที่ 2 เราก็ทำไปจนครบทุกจุด พอเราได้จุดเหล่านี้ทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็อาจจะแก้โจทย์ที่เรียกว่า spike count prediction ก็ได้ สมมุติว่ามีคนมาบอกเราว่า contrast เป็น 0.3 ควรจะมี spike count เป็นเท่าไหร่ สมมติว่ามีคนเดินมาบอก spike count เป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิด contrast เป็น 0.25 สิ่งที่เราทำก็คือเราก็ไปดูที่ data set ของเรา ดูที่กราฟเนี้ย ปรากฏว่าเราเจอจุดจุดหนึ่งที่เราเก็บมามี contrast เป็น 0.25 พอดี เราก็อาจจะตอบว่า spike count ก็เลยเป็น 2 เกิดมีคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่าถ้า contrast เป็น 0.31 ล่ะ spike count จะเป็นเท่าไหร่ เรามาดูใน data set อีกรอบหนึ่ง เราพบว่าเราไม่มีจุดที่เราเก็บข้อมูลตรงนั้นมาทำยังไงดี แต่เราพบว่ามีจุด 2 จุดที่อยู่ใกล้ๆกัน มี contrast เป็น 0.25 แล้วก็ 0.37 เรารู้ว่า 0.31 เนี่ยมันเป็นตรงกลางระหว่าง 0.25 กับ 0.37 พอดี งั้นเราอาจจะตอบเขาว่า spike count เนี่ยก็น่าจะเป็นตรงกลางระหว่าง 2 กับ 4 ตรงนี้ เราก็เลยตอบว่าเป็น 3แต่จริงๆแล้วการเก็บข้อมูลมาขนาดนี้ครับ สมมติว่าเราเก็บข้อมูลมา 2,000 จุด แล้วเราอยากจะตอบคำถามเหล่านี้เนี่ย การจะหาว่าจุดไหนอยู่ใกล้กับสิ่งที่คนมาถามเรามากที่สุดเนี่ย มันก็ใช้เวลานานใช่ไหมครับในการดูแต่ละจุด หรือว่าเราอยากจะส่งข้อมูลเหล่านี้ไปให้เพื่อนเราที่อยู่ที่หนึ่ง มันก็คงลำบากนิดนึงถ้าจะส่งข้อมูลจำนวนมากไป ถ้าแบบนี้เรามาลองดูอีกเทคนิคหนึ่งดีไหม ว่าเราใช้สมการอะไรบางอย่างมาอธิบายความสัมพันธ์ระหว่าง contrast กับ spike count ในที่นี้ดูด้วยตาก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็ดูคล้ายๆเส้นตรงใช่ไหมครับ งั้นเรามาลองใช้สมการเส้นตรงอธิบายตรงนี้ดู ถ้าเราอธิบายได้ดี มันก็จะอธิบายความสัมพันธ์ระหว่าง contrast กับ spike count ได้ดี สมมติว่าเราได้สมการนี้มาแล้ว มีคนถามว่า contrast ที่ 0.75 จะมี spike count เป็นเท่าไหร่ เราก็แค่มาดูที่แกน x ดูว่า 0.75 เนี่ย สมการเส้นตรงนี้ให้ output ออกมาเป็นเท่าไหร่ อย่างในที่นี้ให้ออกมาเป็น 12 เราก็สามารถตอบเขาว่า 12 สมการเส้นตรงที่เราน่าจะเคยเห็นมา ก็จะมีหน้าตาเป็น y เท่ากับ mx บวก c m คือค่าความชันหรือว่า slope c คือจุดตัดแกน y หรือว่า y intercept จะเห็นว่าในสมการนี้มี2พารามิเตอร์ก็คือตัว m กับตัว c ถ้ามีคนคนหนึ่งให้ x เรามา เราแค่เอา m มาคูณ x บวก c เราก็จะตอบค่า y ที่เหมาะสมออกมาได้ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเราส่งข้อมูลไปให้เพื่อนที่อยู่ที่อื่น เราก็ส่งแค่2พารามิเตอร์ใช่ไหมครับ m กับ c เขาก็จะสามารถสร้างเส้นตรงนี้ออกมาได้ เราไม่ต้องส่ง data set ทั้งเซตของเรา แต่ในบทเรียนนี้เราจะมาใช้ notation ที่เปลี่ยนไปนิดนึง ก็คือ y เท่ากับ w0 บวก w1x ในที่นี้เราอยากจะรู้ว่าความชันมันคือตัวแปรอะไร เราก็มาดูว่าตัวแปรไหนที่คูณอยู่หน้า x นั่นแหละ ก็จะเห็นว่า w1 ก็คือความชัน w0 ก็คือ y intercept ก็มี2 parameter เหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งเราเรียนไปว่า เราอยากจะพูดถึงเส้นตรงในหลายมิติ สมการจะเป็นยังไง เราก็จะใช้ notation ที่โชว์อยู่ด้านล่างนี้ แต่ตอนนี้เราจะยังไม่พูดถึงนะครับ เราจะมาใช้อันนี้กัน แล้วมาดูว่าเราจะ solve โจทย์ข้อนี้กันยังไง สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ในการหาเส้นตรงที่เรารู้สึกว่ามันดีที่สุดที่จะอธิบายความสัมพันธ์เนี่ย ก็คือการหาค่า W0 กับ W1 ที่เหมาะสม อย่างในตัวอย่างด้านซ้ายมือ W1 เนี่ยมันติดลบ มันก็จะได้กราฟเส้นตรงสีแดงแบบนี้ จุดตัดแกน y มีค่าเป็นบวก เราก็จะรู้ว่า W0 มีค่ามากกว่า 0 ส่วนตัวอย่างตรงกลาง slope หรือความชันเป็น 0 ก็แสดงว่าสมการนี้มี w1 เท่ากับ 0 มีจุดตัดแกน y ที่เป็นบวก w0 ก็มากกว่า 0 แล้วก็ตัวด้านขวามือมี w1 มากกว่า 0 แล้วก็จะเห็นว่าจุดตัดแกน y ก็น่าจะอยู่ประมาณ 0 เราก็จะรู้ว่าสมการนี้มีหน้าตาเป็น w0 เนี่ยมันประมาณ 0 พอเรากลับมาดูที่ข้อมูลของเราเนี่ย เราก็อยากจะใช้สมการนี้เราจะลองปรับค่า w0 กับ w1 จนกว่าเราจะรู้สึกว่าเส้นตรงนี้มันสอดคล้องกับจุดสีน้ำเงินต่างๆที่เราเก็บมาได้ดี แต่ก่อนที่เราจะมาแก้สมการกัน เรามาดู concept ที่เรียกว่า signal แล้วก็ concept ที่เรียกว่า noise กันดีกว่า สมมติว่าข้อมูลเราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แท้จริงเป็น linear เป็นเส้นตรง อธิบายด้วยสมการ y เท่ากับ w0 บวก w1x ซึ่งเป็นเส้นตรงสีดำตรงนี้ที่แสดงให้เห็นนะครับ ถ้าเราเก็บข้อมูลมาเนี่ยเราก็คาดหวังว่าข้อมูลของเราจะอยู่บนเส้นตรงนี้ทั้งหมด แต่ในชีวิตจริงเวลาเราเก็บข้อมูลเนี่ยมันจะมีสัญญาณรบกวนเกิดขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณรบกวนที่เรารู้ที่มา หรือว่าเราไม่รู้ที่มาเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเก็บมาเนี่ยบางทีมันก็จะผิดเพี้ยนไปจากความสัมพันธ์ที่แท้จริง อย่างเช่นในที่นี้จุดสีน้ำเงินเนี่ย มีค่า y ที่สูงกว่าที่ควรจะเป็น ในตรงนี้ มีค่า y ที่ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น สิ่งนี้เนี่ยเราเขียนเป็นสมการแบบ ไม่เป็นทางการก็จะได้แบบนี้ ก็คือเป็น linear บวกด้วย noise หรือสัญญาณรบกวน ถ้าเกิดเราพยายามจะอธิบายความสัมพันธ์นี้ โดยการใช้เส้นตรง เราก็จะบอกว่า อ๋อ เรามีสมการเส้นตรงอันนึงนะ ที่มี y hat เท่ากับ y 0 hat บวก y 1 hat x อันเนี้ยก็คือเส้นตรงเหมือนกัน แต่ในที่นี้เนี่ยเราใส่ hat เข้าไปเพื่อให้มันแตกต่างจากความสัมพันธ์ที่แท้จริง เวลาเราดูสมการจะได้ไม่งงว่าอันไหนคือความสัมพันธ์ที่แท้จริง อันไหนคือความสัมพันธ์ที่เราพยายามทำนาย ถ้าเราปรับค่า w0 กับ w1 hat เนี่ยได้ดี มันก็จะทำให้เส้นตรงสีแดงที่เราประมาณค่ามา มีความใกล้เคียงกับความสัมพันธ์ที่แท้จริงมากที่สุด ก็มาดูกันครับตรงนี้เราก็หวังว่า w0 กับ w0 hat มันเท่ากัน แล้วก็ w1 กับ w1 hat เท่ากัน จริงๆแล้วเส้นตรงที่ดีที่สุดเนี่ย มันก็มีได้หลายเส้นใช่ไหมครับ เราดูด้วยตาเนี่ยเส้นตรงสีแดง เส้นตรงสีเขียว หรือว่าแม้กระทั่งเส้นตรงสีชมพูเอง มันก็ดูจะสอดคล้องกับข้อมูลเรา แล้วเส้นตรงไหนล่ะที่ดีที่สุด